สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาแนะนำแอป อ่านข่าวนะครับผม เก็บคะแนนแล้วเอาคะแนนไปแลกเป็นเงินจริงนะครับ โดยแลกผ่าน True Wallet นะครับผม เล่นง่ายๆครับผม อ่านข่าวเก็บคะแนนครับนี่ครับแอปนี้ครับผม เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ สวัสดีครับเพียงแค่เรา กดเข้าไปอ่านข่าวนะครับ เราก็เลื่อนดูเรื่อยๆครับให้อันนี้มันหมุนเสร็จนะครับผม นะครับ ครับเพียงแค่นี้เราก็ได้30คะแนนครับ กดตัวนี้จะได้15คะแนนนะครับ ก็เก็บไปเรื่อยๆนะครับผม ใช้เวลาว่างใช้ เวลาว่างๆเน็ตของคุณให้เป็นประโยชน์นะครับ นี่ครับ นี่ผมก็เพิ่งเล่นนะครับ ผมเก็บได้ 3,000 กว่าคะแนนนะครับ แล้วก็มีการถอนออกจริงนะครับผม อันนี้จะเป็นรหัสอ้างอิงของผมนะครับผม เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ขอบคุณครับ